รวมรถมือสอง jk ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ คันนี้นะคะเลขทะเบียน สาม ตัวค่ะทุกท่านเป็นเลขทะเบียนสวยๆด้วยนะคะ รถ Toyota Altis ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้ไม่แก๊สค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ รถยนต์ตัว E เครื่องเกียร์ปกติช่วงล่างดี ภาษี หกแปด ล้ออะไหล่อยู่ครบ และมีแม่แรงให้ด้วยนะคะ ความร้อนปกติ แอร์เย็น ภายในสวยกว้าง เครื่องเล่นจอมีครบนะคะ เล่มเอกสารมีพร้อมค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยนะคะ สนใจดูรถด้วยตนเองได้ที่สมุทรปราการค่ะ อยู่แถวปากน้ำนะคะ โทรติดต่อสอบถามและนัดดูรถ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ คุยเจรจากับผู้ขายโดยตรงได้เลย รถมือสองเน้นตามสภาพนะคะ มีเสื่อมโทรมและอาจจะมีงานเก็บบ้างนะคะ ตามอายุเลยค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ